สวัสดีค่ะ แซ่บแบบมัมวันนี้มาแบบว่าไม่มีกับข้าวนะคะ ยังไม่ได้ทำเนาะ แต่ว่าวันนี้อ่ะติ๊กอยากจะมาคุยอ่ะนิดนึง คือวันนี้ติ๊กไปรับวัคซีนนะคะ ที่ว่ากันโควิดนะเนาะ วัคซีนของโควิดมาค่ะ เลยอยากมาบอก อยากออกมาเล่าค่ะว่านี่คือการรับวัคซีนของติ๊กที่นี่นะคะ วันนี้ซึ่งติ๊กเลิกงานเสร็จแล้ว ติ๊กขอบอกเล่าแล้วกันนะเนาะ เลิกงานแล้วติ๊กก็เลยไปฉีดวัคซีนค่ะ หมอโทรตามนะคะบ่ได้มีนัดนะคะ แต่ว่าหมอเช็คเป็นหมอบ้านของเรานะคะ อยู่เยอรมันก็จะมีหมอบ้านแล้วก็มีโรงพยาบาลเนาะ มีโรงพยาบาลหมอโรงพยาบาลต่างหาก หมอบ้านต่างหาก หมอบ้านคือหมอประจำตัวเรานะคะเนาะเขาเอิ้นว่าหมอบ้านนะอยู่นี่ ติ๊กก็ไปแล้วปุ๊บไปทั้งติ๊กและกับสามีนะคะ ของติ๊กได้ฉีดของ Johnson and Johnson นะคะ ฉีดแค่เข็มเดียว ครั้งเดียวไม่ต้องฉีดอีกเลย นี่ติ๊กฉีดมาได้ประมาณจะชั่วโมงหรอกค่ะ ก็ยังไม่มีผลอะไรนะ แต่หมอให้รอดู 6 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงว่าแพ้ไหม ปวดหัวเหนื่อยล้าไหม อะไรประมาณนี้ หมอก็บอกว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆ ให้กินพาราได้เลย แล้วก็ห้ามออกกำลังกาย แล้วก็นอนนอนเร็วขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ประมาณ 2 อาทิตย์รอดูผลอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็จะออกใบแบบนี้ให้ค่ะ นี่เนาะหมอออกให้เนี่ยค่ะ มันจะเป็นใบแบบนี้เนาะ เป็นชื่อนามสกุลเฮานะคะ มันก็จะเป็นชื่อเฮานามสกุลเฮานะคะ มันก็จะมีบอกว่าเฮาฉีดแบบนี้ค่ะ เฮาฉีดวัคซีนมาแล้วนะ ใบนี้เฮาต้องพกนะคะ เพื่อเฮาไปช้อปปิ้ง ไปออกนอกประเทศ หรือว่าไปไซทั่วโลกนะคะ หยิบใบนี้ให้เขาเลยว่าเราได้รับวัคซีนแล้วนะคะ ติ๊กเลยอยากออกมาแชร์ว่าการที่ติ๊กรับวัคซีนของ Johnson and Johnson นะคะ ติ๊กรับของ Johnson and Johnson ติ๊กก็ไม่ได้แพ้อะไรนะคะ แต่จะปวดแผลตรงเนี้ยฉีดแผลฉีดมานิดนึงค่ะ เป็นปกติของการฉีดวัคซีนนะคะเนาะแล้วติ๊กก็กินพาราเรียบร้อย ติ๊กก็บ่ได้เตรียมโตอีหยังหลายค่ะ ใช้ชีวิตปกติมากก่อนไปฉีดเพราะบ่ฮู้ด้วยซ้ำไปว่าเฮาจะได้ไปฉีด หมอหันให้นัดมื้อมาเป็นวันมื้อนี้กับวันจันทร์เลือกตัวใดติ๊กก็เลยเลือกมื้อนี้เพราะว่าติ๊กหยุดงานเสาร์อาทิตย์ ถ้าเกิดว่าติ๊กบ่ค่อยสำบายติ๊กก็จะได้พักเสาร์อาทิตย์นะคะ แต่ถ้าวันจันทร์ก็คือเราต้องไปทำงานเลย มันไม่ดีสำหรับเราเนาะตอนนี้ติ๊กก็บ่ได้มีอาการอีหยังปกติมากนะคะบ่ได้อีหยังเลยแต่รอดูอีกประมาณ 5 ชั่วโมง ติ๊กจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ติ๊กมาอัปเดตให้ฟังว่าเข็มแรกที่ติ๊กฉีดไปน่ะก็คือของ Johnson and Johnson นะคะ คือได้ฉีดแล้วเย่ๆนะคะบ่คิดว่าสิได้ไวปานนี้นะคะ หมอบ้านก็โทรมาบอกค่ะ เพิ่นโทรหาเลยว่า เธอว่างบ่ช่วงบ่ายนี่ เธอมาฉีดวัคซีนแน่ยังประมาณนั้นนะคะ คิวมีวันมื้อนี้กับวันจันทร์เลือกเอาว่าซั่นก็เลยเลือกมื้อนี้ คนก็ไปฉีดหลายหลายคุณแต่ว่าติ๊กมีอาการว่าบ่มีอาการกับเป็นปากแห้ง เป็นปากแห้งๆนะคะ เป็นขอบปากแห้งๆแต่ว่าติ๊กก็กินน้ำตลอดนะคะ กินเพราะว่าเพิ่นบอกว่าให้กินน้ำกินน้ำกินชา แต่ว่าอย่ากินกาแฟ เพราะว่ากาแฟมันจะขับน้ำออกจากร่างกายเฮามันสิเฮ็ดให้เฮาเมื่อยระวังสิ ก็กินได้ปกติแต่อย่าเยอะอิหยังประมาณนั้นติ๊กก็บ่ได้กินนะคะเนาะติ๊กก็เลยมาอัปเดตให้ฟังว่าติ๊กไปฉีดวัคซีนมาสวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ
เคที่ไม่สบายเหมือนกัน เป็นน้ำมูกเป็นคัดจมูก ก็เลยไม่ให้ไปโรงเรียนค่ะ
กลิ่นหอมมาก
<laughs> มาหอดกับจัดการต้มมาม่ากินก่อนเลยค่ะ หิว <laughs> แต่ว่าหัวคลิปกินจะเฮ็ดออกมาบอมื้อนี้เนาะติ๊กก็เลยมาแชร์ประสบการณ์นี่แหละค่ะ ให้เบิ่งว่า ติ๊กไปฉีดวัคซีนมาแล้ววันนี้ค่ะ ติ๊กสามารถไปได้ทั่วโลก แล้วก็เข้าห้างไม่ต้องไปตรวจแย่โควิดอีกที่นี่ก็คือใช้ใบนี้ยื่นเลย ฉันฉีดมาแล้ว ฉันจะไปช็อปได้เลยอะไรประมาณนี้ <laughs> แต่ถ้า
ดูหน้าลูกก่อนไหมว่าต้องฉีดไหม
แต่ถ้าไม่ได้ฉีดคุณเวลาคุณจะเข้าห้างซื้อของที่นี่แบบเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องแหย่จมูกตรวจโควิดก่อนนะคะ
หนูชิวๆแล้วเพราะว่า
แต่ถ้าซื้อกับข้าวอะไรไม่ต้องตรวจค่ะ มีน้ำแมสก็เข้าไปซื้อได้เลยค่ะเนาะแต่ถ้าเราจะไป DM ไปอะไรเงี้ยคุณต้องตรวจโควิดค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วเราจะมาดูกันว่าอีก 5 ชั่วโมง ติ๊กจะไปบ้านใหม่ไหมหรือว่าจะแพ้ไหมหรือว่าจะยังมีชีวิตอยู่ <laughs> ค่ะ ไว้คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ